อสังหาไทยเนี่ยยังเนื้อหอมนะครับ โดยเฉพาะที่ทางภูเก็ตครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะเศรษฐีรัสเซียเนี่ยหอบเงินมาซื้ออสังหากว่า แปดร้อยหกสิบ ล้านบาท เรียกว่าภูเก็ตเนี่ยฟื้นเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้น และลงทุนยังน่าอยู่ไหมเดี๋ยวกิมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องการลงทุนในเมืองท่องเที่ยวโดยเฉพาะภูเก็ตครับก่อนอื่นเนี่ยขออวยภูเก็ตนิดนึงก่อนนะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่าภูเก็ตนี่มีความโดดเด่นและก็ระดับโลกเพียงใด ซึ่งเกาะแห่งนี้นะครับถูกยกย่องว่าเป็นเกาะแห่งสวรรค์เลยนะแล้วก็โดดเด่นติดอันดับโลกครับก็เรียกว่าเป็น world destination เลยคือชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยนะคุณเป็นนักท่องเที่ยวนะคุณต้องไม่พลาดเกาะเกาะนี้ครับความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือธรรมชาติที่อลังการงานสร้างนะครับก็คือมีทั้งตัวภูเขานะฮะและข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลทำให้คุณจะเห็นภาพว่ามีรีสอร์ทดังๆรวยๆต่างๆนานาเนี่ยนะครับอยู่บนเขาแล้วก็เห็นทะเลแบบอลังการมากและอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยนะครับนั่นคือประเทศไทยบ้านเราเนี่ยค่าครองชีพค่อนข้างถูกมากๆเลยนะฮะหลายคนมองว่าเฮ้ยภูเก็ตค่าครองชีพถูกแล้วเหรอเอาจริงๆคือถูกนะครับเมื่อไปเทียบกับที่อื่นๆที่เป็น destination ทั่วโลกครับโดยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับภูเก็ตเนี่ยรับนักท่องเที่ยวสูงถึง สิบ ล้านคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เติบโตทุกปีเนี่ยราวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยทาง Knight Frank นะครับบริษัท research อสังหาระดับโลกเนี่ยก็ได้ออกมาบอกด้วยว่าราคาที่ดินในภูเก็ตเติบโตทุกปีปีละราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและในฝั่งของความต้องการนะครับไม่ใช่แค่คนไทยที่ต้องการอสังหาภูเก็ตครับแต่กลับกันครับเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาซื้ออย่างแพร่หลายเลยทั้งจีนแล้วก็รวมถึงรัสเซียด้วยดังนั้นเนี่ยหากโดยภาพรวมภูเก็ตเนี่ยมีความโดดเด่นมากถึงธรรมชาตินะครับทั้งภูเขาทั้งทะเลอาหารอร่อยค่าครองชีพต่ำนะฮะรวมถึง culture ประเทศไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยแบบสวิตไทยค่อนข้างดีอยู่แล้วรวมถึงมี night life ที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับค่อนข้างดีอีกด้วยครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยภูเก็ตก็เรียกว่าพับเลยทีเดียวเพราะว่าพึ่งพารายได้นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะถ้าคิดถึงเรื่องสัดส่วนของรายได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติที่มีกำลัง budget มาซื้อแน่นอนเนาะถ้าจะพึ่งพากำลังซื้อคนไทยเนี่ยก็คงจะไม่ได้ราคาแบบนี้นะครับแต่ล่าสุดครับก็เรียกว่าเป็นข่าวดีมากๆของอสังหาที่ภูเก็ตเลยนะครับเพราะว่าทางรัสเซียเนี่ยนะยุโรปทำการหนีหนาวฮะแล้วก็เข้ามาซื้อพูลวิลล่าระดับ luxury นะครับขนเงินมาอย่างมากมายรวมถึงบางคนเนี่ยมาเช่าระยะยาวอีกด้วยฮะซึ่งตอนที่ผมอยู่ทางพัทยาเนี่ยนะครับก็เห็นว่ารัสเซียเนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างแข็งเลยแล้วก็ค่อนข้างชอบนะครับเรื่องของทะเลมาอย่างมากอาจจะด้วยเพราะรัสเซียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่อากาศหนาวมากๆนะครับรวมถึงยุโรปด้วยนะแล้วพอเป็นหน้าหนาวมาทีไรเนี่ยนะครับรัสเซียก็จะหนีหนาวแล้วก็มาอยู่ที่ประเทศไทยบ้านเราเพราะว่าค่าครองชีพต่ำจนทำให้เกิดมี developer รัสเซียเนี่ยมาก่อตั้งนะครับที่ทางพัทยากับภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับคำถามที่สนใจคือว่าการกลับมาครั้งนี้ของรัสเซียเนี่ยนะครับมันไม่ใช่กลับมาแบบดั้งเดิมที่ผมเคยอยู่ที่พัทยานะแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งหลายคนเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะรัสเซียเนี่ยมีประเด็นเรื่องของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้วก็ถูก sanction ถูกคว่ำบาตรกันอย่างมากมายนะครับหากพูดกันตรงๆเนี่ยเวลาโดนคว่ำบาตรโดน sanction แล้วนะครับยังไงก็ตามนะ คนทั่วไปที่อยู่ในประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดบางคนก็ย้ายประเทศโยกย้ายนะครับรวมถึงขนเงินออกมาด้วยนะครับหากดูจากกราฟจะเห็นภาพว่านี่คือการโยกย้ายออกจากเม็ดเงินหรือว่า millionaire นะครับหรือว่าคนรวยแต่ละประเทศเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยมีใครที่โยกย้ายแล้วก็ไปประเทศไหนอื่นไหนบ้างจะเห็นว่าประเทศที่มีคนรวยโยกย้ายมากๆก็ได้แก่รัสเซียนะครับก็ไม่แปลกใจก็อย่างที่บอกเกิดสงครามไปเศรษฐกิจพังนะครับแล้วก็โดนคว่ำบาตรเยอะแยกมาดีกว่าประเทศอยู่ในช่วงความไม่แน่นอนแบบนี้นะครับย้ายเอาปลอดภัยกว่านะครับเดี๋ยวเกิดตุ้มตั้มขึ้นมาปวดหัวฮะรองมาเนี่ยก็เป็นประเทศจีนนะครับก็ออกไปกว่า หนึ่งหมื่น เลยนะฮะซึ่งจีนเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวนะครับนั่นคือเรื่องของการเมืองในประเทศจีนเองนะที่มีการ zero COVID นะครับการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็การควบรวมอำนาจครับรองมาเนี่ยก็เป็นฮ่องกงนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลเดียวกับทางจีนนะเพราะว่าบทบาทของจีนเนี่ยค่อนข้างมีผลในฮ่องกงเพิ่มเติมขึ้นหลักๆก็ประมาณเท่านี้นะครับแต่คำถามคือเขาออกเนี่ยเขาย้ายออกไปไหนฮะก็จะมีอย่างออสเตรเลียบ้างนะครับแคนาดาบ้าง ยู เอส บ้างเยอะๆหน่อยก็จะเป็นนี่ครับ ยู เอ อี ครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่า ยู เอ อี เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบประเทศนะครับที่เศรษฐีเนี่ยอยากย้ายเข้ามากที่สุดก็เพราะว่าเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษีแล้วก็ไม่มีเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเองก็เรียกว่าคนรวยชอบมากๆเลยนะครับแต่นั่นเนี่ยคือทางเศรษฐีนะครับแล้วถ้าเราถามถึงคนที่เป็น expat ล่ะแบบว่าคนต่างชาติเนี่ยย้ายอยู่ประเทศไหนเนี่ยค่อนข้างพอใจมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งก็สวิตเซอร์แลนด์นะอันดับสองสิงคโปร์นะครับแต่ว่าแต่ว่านะครับอันดับสุดท้ายเนี่ยนะครับคือประเทศไทยบ้านเราฮะอันนี้คือการสำรวจจาก เอช เอส บี ซี เมื่อปี สองห้าหกสาม นั่นเองครับเหตุผลเนี่ยก็เรียบง่ายนะครับก็คืออาหารอร่อยนะฮะค่าครองชีพถูกนะครับคนไทยใจดีฮะกลับมาในฝั่งของทางรัสเซียกันบ้างดีกว่านะครับคือตอนนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยนะครับมีการบินมายังสนามบินภูเก็ตเนี่ยราวๆ สองแสนสามหมื่น คนเลยทีเดียวอันนี้ช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือนเองนะครับและนี่คือปัจจัยของภาพใหญ่นะครับที่มีการโยกย้ายคนออกจากรัสเซียจีนนะครับแล้วก็ไทยเป็นหนึ่งใน destination ที่น่าสนใจตรงนั้นรวมถึงนะทางภาคใต้ของไทยเนี่ยแล้วก็ภูเก็ตจะมีโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ลงไปเยอะนะครับทั้งตัวของท่าเรือเองก็ตามรถไฟก็ตามสนามบินแห่งใหม่อะไรแบบนี้ทำให้ภูเก็ตเนี่ยเรียกว่าเจ๋งอยู่แล้วจะเจ๋งขึ้นไปอีกนะครับและล่าสุดเนี่ยทำให้ค่าเช่านะครับแล้วก็ราคาของอสังหาในภูเก็ตเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยจากก่อนหน้านี้คอนโดหรูนะครับให้ปล่อยเช่าเพียงแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์เท่านั้นนะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาโตกันถึงสามเท่าแล้วนะฮะและในฝั่งนึงคือตัววิลล่าในตัวบ้านหรูนั่นเองครับบ้านหรูในปกติจะปล่อยประมาณ หกพัน ดอลลาร์ต่อเดือนครับแต่วันนี้นะครับต้องจองล่วงหน้าเป็นปีเลยคือเต็มตลอดซึ่งสิ่งน่าสนใจอันนึงนะครับก็คือว่าตัวเลขเม็ดเงินที่ชาวรัสเซียเนี่ยลงมาซื้อนี่นะฮะค่อนข้างสูงกว่าจีนนะครับในทางภูเก็ตถ้าเราดูจากเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยว่าชนจีนชอบทางเชียงใหม่นะครับแต่ภูเก็ตเนี่ยก็ต้องยกให้รัสเซียเลยครับมากันเยอะจริงๆซึ่งจากการรายงานนะครับชาวรัสเซียเนี่ยซื้อคอนโดในส่วนต่างชาติเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวก็เรียกว่าสูงกว่าจีนเนี่ยหลายเท่าฮะและภูเก็ตเนี่ยก็มีโรงเรียนนานาชาติด้วยนะครับก็เรียกว่าเข้าที่นี่เนี่ยราคาถูกกว่าเรียนที่มอสโกเยอะรวมถึงความสะดวกสบายนะครับและความปลอดภัยก็ต่างกันลิบลับครับซึ่งหากดูว่าราคาอะไรล่ะแนวไหนล่ะที่แบบว่าเตะตาคนต่างชาติได้มากที่สุดแล้วก็ มีทิศทางเป็น potential มากสุดในภูเก็ต นั่นก็คือคอนโดหรือว่าบ้านที่แบบเป็น luxury นั่นเอง โดยเฉพาะอสังหาคอนโดในที่ราคาเกิน สิบ ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ขายดีมากฮะ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่ายอดขายจะโตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ อันนี้คือตัวสำหรับบ้านที่เป็น luxury นั่นเองนะครับ มาโดยภาพรวมจะเห็นภาพว่ารัสเซียจีนเองก็มาประเทศไทยนะครับ แล้วก็เน้นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นตัวภูเก็ตครับ ถ้าจะวิให้วิเคราะห์ในมุมของนักลงทุนการลงทุนนะครับ ต้องเข้าใจกันว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีทำเลแต่ทำเลที่จับกลุ่มลูกค้าที่ไม่เหมือนกันครับ บางที่นะครับเป็นถิ่นของต่างชาติเขาชอบมากนะครับ พอให้ความสำคัญกับเรื่องของค่าครองชีพที่ต่ำนะครับ รวมถึงนะครับธรรมชาติที่สวยวิวภูเขาที่บ้านเขาเนี่ยไม่มีนะครับ อากาศที่อบอุ่น ซึ่งเอาตรงบ้านเราอาจจะรู้สึกว่ามันเรื่องปกติถูกไหมครับ เพราะเราก็อุ่นอยู่แล้วอากาศแล้วก็ดีอยู่แล้ว อีกทั้งบ้านเขาเนี่ยมีความกังวลความเสี่ยงนะครับ เรื่อง politics เรื่องการเมืองนะครับ เรื่องสงครามด้วย และคนรวยต้องหาพื้นที่ในการเก็บเงินของเขาแล้วก็หาที่ปลอดภัยครับ ซึ่งไทยเราค่อนข้างจะ welcome นะครับ รับจีนกันได้ อเมริกาเขาก็เอานะครับ รัสเซียเองก็โอเค ก็เรียกว่าเป็นกลางไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครทำให้มีคนเนี่ยมาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งต่างจากประเทศอื่นๆ เช่นยุโรปเนี่ยนะครับเขาไม่เอาคนรัสเซียเลยนะฮะ ถ้าหากพูดจริงๆ คือนโยบายตรงนี้ของไทยเนี่ยมันก็เอื้อต่อการท่องเที่ยวด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยไทยคือโดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของสวิตบริการเกี่ยวกับโรงแรมเนี่ยจิตใจการสื่อของไทยเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นระดับโลกครับดังนั้นพอประกอบกันแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหมันก็อยู่มีอยู่ที่ที่คือภูเก็ต และก็เมืองท่องเที่ยวต่างๆนานาทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างโดดนะครับ คนไทยหลายคนจะมองว่าเอ้ยทำไมมันราคาแพงคนไทยไม่ซื้อเลย แล้วพอแบบว่าโควิดมาปุ๊บนักท่องเที่ยวไม่มาปุ๊บเนี่ยจะมาขอ หรือจะให้ลูกค้าคนไทยไปเนี่ยนะครับแหมก็ไม่ค่อยใช่ครับแต่นี่คือทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ครับ มันก็จะหาคนที่เหมาะสมในพื้นที่นั้นๆมาอยู่ดี ราคาที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็บ่งบอกสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือมันก็จะเปลี่ยนฐานของคนไปด้วย ดังนั้นเนี่ยว่าเราจะลงทุนก็ต้องดูให้ดีว่าทำเลที่เราซื้ออยู่เนี่ยครับมันจับกลุ่มแบบไหน อย่างเช่นถ้าเราซื้ออยู่จับกลุ่มของคนไทยเนี่ยราคาก็จะได้ไปประมาณหนึ่งตาม rate เงินเดือนของคนไทยตามความร่ำรวยของคนไทยพอ get ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจับกลุ่ม rate ที่เป็นต่างชาติเนี่ยนะครับเงินของต่างชาติเขาใหญ่กว่าเราครับอย่างเช่นคนญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเสมอว่าพนักงานเริ่มต้นในญี่ปุ่นเนี่ยเงินเดือนมากกว่าไทยเราสามเท่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเช่าบ้านราคาเดียวกันเนี่ยเขาเช่าได้ถึงสามเท่าเลยทีเดียว เช่นคนไทยเช่าได้ประมาณ ห้าพัน หกพัน ญี่ปุ่นจะเริ่มต้นหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งภูเก็ตจะดันตัวเองเป็น medical hub ด้วยนะ ก็คือเป็นแนวการแพทย์นะครับ ส่วนผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในที่ที่น่าลงทุนมากเลยนะ ถ้าแบบว่าซื้อตอนโควิดเนี่ย ก็มีเจ้าสัวหลายคนเข้าไปช้อนซื้อกันอย่างมากมายอยู่แล้ว แต่ก็นะครับต้องมีความรู้นะฮะ ถ้าไม่มีความรู้เนี่ยทำอะไรก็เสี่ยงไปหมดแหละครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสนใจเรียนรู้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าคุณมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ย อยากจะใช้เครดิตคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อยากจะบริหารเงินของคุณให้ได้ cash flow ตลอดเวลา แล้วก็สามารถที่จะใช้ระบบการเงินเนี่ยทำเงินให้กับคุณได้ ก็สามารถที่จะสอบถามนะครับเรื่องของสัมมนาสดในคอร์สอสังหา สามในหนึ่งของผมได้เลยนะครับ กดที่ลิงก์ไลน์ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ แต่ต้องบอกว่ารอบปัจจุบันเนี่ยเต็มแล้วนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนรอรอบหน้านะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบนะเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ